มันจะไม่เข้าปากหรอ
อะไรเข้าปะ
อ่ะสามสอง ไปบ้า โอ้ย มีคนอยู่กับเพลงมีคนอยู่กับเพลงเนี่ย
ไม่
อันนู้นก็เปิดเลยเดี๋ยวประกาศพูดตามอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขุนกันแล้วกันนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กอ้วน channel กันแล้วกันนะคะ ในวันนี้ อี พี นี้นะคะ ในครัวของอาราอ้วนอีกแล้วนะคะ วันนี้มื้อนี้เข้ามาในเมนูน้ำยาเอ่อขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่นะคะมื้อนี้มื้อนี้วันนี้ก็ทำเองนะคะ สดๆใหม่ๆทำเสร็จเมื่อกี้นะคะอ่ะวันนี้เราก็ตักก่อนอันดับแรกนะคะนะพี่น้องควนหัวหัวอยู่เห็นบ่เลิศบ่มันกระชามจะได้แหละเนาะเราก็ตักไปก่อนอันดับแรกนะเบอร์เนตีนไก่ยั่วๆจ้าเท่านั้น
แบบแรกเออ ยังหิวตอนนี้นะ
หิวเรา
อืม
วันนี้คือแบบเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มีพ่อครัวช่วยด้วยวันนี้ ปกติก็ทำคนเดียว
จริงๆอยากให้ดูหลังกล้องสดใหญ่เลย <laughs> หลังกล้อง
คือหลังหลังกล้องก็แบบซดกันไม่ไหวนะคะ วันนี้ก็ทำกินกันเยอะนะคะ เพราะว่าก็มีพี่ๆมาทานด้วย ก็กินด้วยกันประจำกินอยู่สิละพี่น้อง ไปเฮ็ดกินอยู่ไสไปกินอยู่ไสก็บ่คือเฮ็ดเฮ็ดกินเองพี่น้อง
เป็นไงเริ่มมานะ
เริ่มเลยเริ่มเลย
สดละตอนนี้
อันนี้คือแบบสูตรแบบดั้งเดิมเลยทำเอง ไปเอาวันนี้บ่หมอ
น้ำลายแตก
เอาวันนี้บ่
อืมไว้นั่นแหละ
อ่ะเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวพี่น้องทางโทรศัพท์เด้อคนอื่นบ่เกี่ยว
มันจะมีสิ่งแปลกปลอมมาเหรอ
<laughs> คนอื่นไม่เกี่ยวนะคะ
อืม
เป็นไงบ้าง request หน่อยสิ
ขอนี่อีกได้ไหมขอน้ำน้ำก้นหม้อมันเยอะๆนะจะได้เข้มข้นเข้มข้นเออมันอร่อยอยู่
อะไร ก้นหม้อเหรอ อร่อยอยู่เท่ากับ
อร่อยกว่าวันแรก
อ๋อจริงเหรอก็ทำเป็นครั้งที่สองนะคะเพราะว่า
เออ อืม
ครั้งแรกก็ทำกินไปแล้วแต่เผ็ดเกินไม่ไหวรอบนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะคะ
รอบแรกเผ็ดไปหน่อย นะ
เสียพูดกระเด็นเข้าตา
อันนี้คือความหิวด้วยไงหิวด้วย
โอ้ย เสียพูดกระเด็นเข้าตาพี่น้อง วันก่อนเราไปแคมปิ้ง ว้าเสียคลิปใหม่พี่น้องเบิง แบตโทรศัพท์เบิร์ดพี่น้องเลยบ่ได้ถ่ายซ้ำวันนั้นก็ทำกินกับข้าวกินเยอะมาก
เปื่อยกำลังดี
ใช่ไหมอืมทำไม่ไหว
อืม
ขนมจีนแบบสดสด กำลังดีใช่ไหม
งานเข้าละ
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอว่าแล้ว
ต้องการซื้อนมละเอาเสียงสดแล้วกัน
อืมเสียงสดอีกแล้ววันนี้เพราะว่า ยังไม่ได้ซื้อใหม่นะคะวันนี้ก็ใส่เสียงสดไปเลยสดไปผงเขาตายซะแล้วเนาะ
เป็นถาด ยิงตีนไก่ต้องใช้มือนะ
แต่รสชาติพอดีกินเลย ตอนนี้คือที่ตั้งตาตั้งใจกินไม่ใช่อะไรนะหิว หิวแห้ง
อืมเบลอสมการรอคอยเนาะ
ว่าเสียดกินลายมือแล้วพี่น้อง ข้านันข้านี่บ่ได้เฮ็ดจ้าเทื่อมื้อก่อนเฮ็ดแกงหน่อไม้ไปให้เขาเจ้ากินอยู่ร้านสองถ้วยบักใหญ่ใครแต่บ่กินถ้วยนำพี่น้องเอ้ย จะแม่นนัวค่ะเขาว่า
จะบอกว่าตัวเองทำอร่อยเหรอ
ก็ก็ไม่ได้ทำอร่อยเท่าไหร่หรอกแต่ก็หมดถ้วยนะหมดหม้อเลยเออ
ตอนนี้กำลังกินแข่งกันอยู่ระหว่างนอกจอในจอ ของกินเพียบ
ตีนไก่ค่ะตีนไก่เปื่อยๆต้องใช้มือ
ต้องใช้มือนะอร่อยสุดแล้วอืมไม่ใช่มือไม่อร่อย
ไม่งั้นมันไม่ได้อรรถรสมันไม่เข้าน้ำเข้าเนื้อเปื่อยกำลังดีเลยแต่ถ้าเป็นวันนั้นเผ็ดตาแตก
กินได้หนึ่งถ้วยเลย
แต่อร่อยวันนั้นก็อร่อยแต่มัน
รสจัดไป
อืม
เยอะมาก
พี่ชูอยู่ตรงนี้ปะปะ อันนี้ก็คือผักอีตูนะคะ ผักผักอีตูผักบักตู
ภาษากลางเรียกว่า
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นใบแมงลักเขาเรียกว่าใบแมงลักนะ
มันมีหลายตู
เอาเหรอ
แต่ว่ารสจัดตรงนี้ก็
หึอะไรนะ
จัดกว่านี้หน่อยนึงอ่ะ
ต้องจัดกว่านี้อีกจัดคือ
อืม แต่วันนั้นจัดไปรอบแรก
คือเผ็ดเผ็ดอย่างนี้เหรอ
อืม
โอ้หนูกินไม่ได้หนูกินเผ็ดหลายผูกก็ทรมาน
แสบท้องไปสามวันวันนั้น
อืมซีลาวเขากันเขาอืม
ทิชชู่หมดเป็นกำเลย
สุกละ
ไข่ต้มไม่ทัน
ไข่ต้มไม่ทันหิว
หิวก่อน
คำตาสวดเลย
อันนี้ไม่ได้กินโชว์นะกินเพราะหิวเนี่ย ไม่เหลือแม้ทั้งน้ำอรรถรสมันอยู่นี่
อืม อืมเหงื่อแตกพี่น้อง แสบแสบบ่แสบ
แต่ก่อนตีนไก่เวลาซื้อไก่เขาแถมใช่ป่ะแต่นี่แพงอะ
เพลงเลย
โลละเก้าสิบห้าบาทอืมอร่อยเกิน
หืม
วันหลังทำเมนูอะไรเนี่ย
หืม
คิดเมนูก่อนเนาะแกงหน่อไม้มีแล้ว
อืมเมื่อคืนพี่น้องไปกินนั่นแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงแซ่บแซ่บอยู่เฮือเอื่อยเฮ็ดให้กิน เดี๋ยวมื้อหน้ามาเฮ็ดแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงกินฮอดยามไข่มดแดงพอดีพี่น้องไข่มดแดงแบบตึงๆ
แกงเป็นเหรอ
เป็นดิเป็นแล้วเนาะระดับนี้ผู้ใดสิแกงบ่เป็น ร้านยายหยอดเด้นี่
จุเป็นบ้าหรอ
โอ้ไม่เป็นจูนี่ขอลาจริงๆเลยโอ้พี่น้องเอ้ยเป็นคนอีสานแท้ๆดั้งเดิมแท้ๆแต่แต่ข่อยกินจูบ่เป็นคือแบบมันบ่ได้อีหลีนะเข้าใจบ่บ่ได้เลยก็แบบว่าโอปอน่ะจะกินของดิบของอะไรไม่ได้เลยแต่ถ้าของสุกจูสุกน่ะกินได้อยู่เนื้อล้วนแล้วเอามาจูอย่างนี้นะได้อยู่ แต่แบบนี้บ่ได้เลยแบบดิบๆแล้วบ่ได้เลยกินบ่ได้ หึ
จริงนะ
แกงหม้อบางใหญ่โอ๊ตตุ่ม เฮ็ดหม้อบางใหญ่
ไฮไลท์มันอยู่ที่ส้มตีนไก่
ชอบกินส้มติงเหรอ ส้มติง
ไก่ไก่
อ๋อเหรอไปค่ะอย่าหยุดหึ
ไม่เราไปซื้อกินเองมันจืด
อืมใช่
เราไปซื้อที่ไหนแล้วแต่มันจืด
จริง มันหาร้านกินยากพี่น้องคะเฮ็ดแนวกินหยังก็สร้างแบบว่ามันไม่เขานะอาจจะเฮ็ดแซ่บอยู่แต่แบบว่า
ไม่ถูกปาก
มัน มันไม่ถูกใจเรา มันยังไม่ถึงอย่างนี้นะก็เลยต้องทำเอง ส่วนมากโอปอกันนี้จะทำเองหมดทุกอย่างเลย เพราะว่าทำเองแล้วมันถึงใจ มันถึงเครื่องมันถึงอะไรมันถึงหมดเลย ก็เลยเฮ็ดเองซะ
บางที่ก็ห่วงเครื่องไง
ใช่ บางที่ก็ห่วงเครื่อง เข้าใจอยู่หรอกแบบ สมัยนี้มันข้าวยากหมากแพงของทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แพงเบิด เพราะฉะนั้นเฮ็ดกินเองค่ะพี่น้องค่ะ
ซื้อมาอย่างกินไม่หมดห่อ
ไม่เราทำกินเองอะแบบว่าเราปลอดภัยด้วยไงสบายใจเราด้วย
ทำเองเนี่ยปอกกระเทียม
บ่เคยเฮ็ดแนวกินก็เลยเฮ็ดพี่น้อง ซอยเมียใครบังคับเนาะไม่เคยบังคับเนาะมีแต่เสฝาดอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวจะเอาไปกองไว้ข้างล่างเลย นี่หักนะดิสดกินระบาย ไป อย่าหยุด
หมดไปกี่ตีแล้วเนี่ยหกเจ็ดตีนะไฮไลท์มันอยู่นี่อืม
เอาใครบอกมาปอกมองนี่เลย
อืม
หึ
อืม
เอาไข่มา
อืมแค่นี้ก็อรรถรสแล้วต้มมีลูกแปดลูก
เก้า
หนักละ
ต้มเก้าลูก
ย่างกันกินมันอร่อยเนาะ
เลือดไก่ฮะ
ย่างกินมันอร่อย
อืมเลือดไก่ค่ะยั่วๆโอปอนี่ชอบกินเลือดไก่
บอกเขาหน่อย
โอ้เสียบคอ
หืมระวังฟังฟังมาแย่งนะผมไม่ได้มา
เลือดฉันไม่ไหว ไป ไปอย่าหยุด
อืม
โอ๊ยต้มไข่ไว้
อืม
เดี๋ยว พี่น้องคะเดี๋ยวจะขอตัวไปเบิ้งไข่ก่อนเด้อค่ะ
อืม อืม
เดี๋ยว คลิปหน้า เรามาทำแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ฉ่ำๆเนาะ
อืม
อาหารอีสานพื้นบ้านเฮาแซ่บๆมากินทั้งทำกินแล้วก็
ไปย่างไส้กรอกหมู
ย่างไส้กรอกหมูด้วย
อืม
อืม ทั้งทำกินแล้วก็มากินให้พี่น้องเบิ่ง คลิปหน้า สิเฮ็ดอิหยังอีกต่อไปหรือว่าพี่น้องมักแบบใดชื่นชอบแบบใดพี่น้องก็ขอมาได้ request มาได้ใต้ ใต้คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวปอว่างโอปอจะมาทำให้ เดี๋ยวทำสิพยายามเฮ็ดให้มันได้สู่คลิปเลยพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเด็กอ้วน channel ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าก็แล้วกันค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ